สวัสดีครับ พบกับกับผมนายปัญจพลภูเขียวในรายการทัศนศิลป์พาเพลินนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาขอทำงานศิลปะบนปูนปลาสเตอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นการปั้นดินน้ำมันเป็นแม่พิมพ์ไปจากนั้นก็นำปูนปลาสเตอร์ที่ผสมน้ำเทลงไปนะครับ งั้นวันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าผลงานของผมเนี่ยจะออกมาได้ดีขนาดไหน ซึ่งผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามไปพบกับผมได้เลยครับ ไปกันเลย มาลองดูอุปกรณ์อันดับแรกกันก่อนนะครับ อันดับแรกที่ผมอยากจะขอแนะนำท่านผู้ชมก่อนเลย และเป็นพระเอกของงานชิ้นชิ้นนี้ก็นี่เลยครับ ปูนปลาสเตอร์นะครับ ดินน้ำมัน ขัน แผ่นสำหรับรองแผ่นพิมพ์ กระดาษ งั้นทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้าง งั้นเราไปลงมือทำกันเลยครับ ไปกันเลย ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เอาดินน้ำมันที่เราซื้อมาเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆก่อน จากนั้น เราก็เอาไปเป็นพื้นตรงฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับที่ว่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเกลี่ยดินน้ำมันเนี่ยให้ทั่วแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดมาได้ครับ ก็จะได้รูปร่างนะครับ คือให้ดินน้ำมันเนี่ยเป็นพื้นปิดฟิวเจอร์บอร์ดทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ เสร็จไปแล้วนะครับกับขั้นตอนแรกของการทำรูปหล่อปูนปลาสเตอร์นะครับ โดยการทำพื้นหลังของแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดให้ทั่วแบบนี้เลยครับนี่คือหน้าตาของมันตอนทำเสร็จนะครับ ครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนการวาดตัวการ์ตูนที่เราต้องการนะครับ โดยผมจะเริ่มวาดเลยนะ เริ่มจากการร่างออกมาก่อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นภาพตัวการ์ตูนที่ผมได้ร่างไว้เมื่อตะกี้นะครับ นี่ถ่ายซูมเข้ามาเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นกันชัดๆนะครับ เป็นหน้ากระต่ายโหดๆดูโง่ๆตัวหนึ่งนะฮะ ครับ ต่อไปกันเลยฮะ หลังจากที่เราวาดตัวการ์ตูนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำมาวาดทับบนแผ่นดินน้ำมันที่เราปั้นเป็นรูปเอาไว้นะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะมีรูปลางๆที่ที่เราวาดไว้อยู่เนี่ยปรากฏอยู่บนแผ่นดินน้ำมันนะฮะ ซึ่งเราจะทำการตัดตามรูปโดยเอาดินน้ำมันส่วนเกินออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำกันยังไงนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ารูปที่ผมวาดลงไปทับกับแผ่นดินน้ำมันที่ติดกับฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยออกมาเป็นรูปตัวการ์ตูนที่เราได้วาดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดรูปออกมานะครับ โดยเอาดินน้ำมันที่ไม่ใช่ที่อยู่ในรูปเนี่ยหรือดินน้ำมันส่วนเกินเนี่ยออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ครับ ต่อมาก็จะเป็นการตัดไล่เส้นรูปจากดินน้ำมันที่เราได้วางเอาไว้ฮะ เราก็จะทำตามตัดตามเส้นอย่างนี้เลยนะฮะ ครับ ครับ หลังจากที่เราตกแต่งหน้าตาของเจ้าตัวแม่พิมพ์ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นการผสมปูนปลาสเตอร์ เดี๋ยวตรงนี้แหละจะเป็นจุดสำคัญในการทำงานครับ เราสร้างกรอบแล้วก็ ติดน้ำมันสำหรับอุดไม่ให้น้ำปูนปลาสเตอร์ไหลนะครับ เราก็จะใส่น้ำปูนปลาสเตอร์ลงไปในกรอบรูปที่เราทำไว้เลยนะครับ ครับ คนปูนปลาสเตอร์กับน้ำให้เข้ากันฮะ เสร็จแล้วเราก็จะ เทปูนปลาสเตอร์ลงไปฮะค่อยๆเทฮะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศในตัวแม่พิมพ์นะฮะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ต่อจากนี้ครับเราก็จะรอให้เจ้าปูนปลาสเตอร์ที่เราใส่ลงไปในแม่พิมพ์เนี่ยให้แห้งรอสักประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมันจะแข็งตัวเองนะครับ ครับ ตอนนี้ปูนปลาสเตอร์ที่เราได้แช่เอาไว้ในกรอบแม่พิมพ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คือตอนนี้แห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูว่าด้านหน้าจะมีรูปร่างเป็นยังไง และหลังจากแกะอยู่สักพักหนึ่งนะฮะเราก็จะได้ออกมาแล้วครับนี่ครับนี่เป็นอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นศิลปินมืออาชีพ แต่ว่าก็จะพยายามแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่ามีกรรมวิธีในการทำยังไงในการที่จะให้แม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์เนี่ยออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ